โครงการ BGPU x BVB Football Carnival U สิบห้า ประดับด้วย AssetWise ชวน ห้า เยาวชนไทยผ่านการสังเกตการทั่วประเทศมาเยอรมนี ซึ่งจะเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับโค้ชมืออาชีพจากอคาเดมีของบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ บี วี บี ที่เป็นสโมสรชั้นนำของศึกบุนเดสลีกาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการนี้เป็นผลการร่วมมือระหว่างบริษัท AssetWise จำกัด มหาชน ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นผู้นำด้านไลฟ์สไตล์และสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดในฐานะสโมสรพันธมิตรของสโมสรบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์พื้นที่สำหรับการสร้างโอกาสให้เยาวชนไทยสัมผัสประสบการณ์การฝึกทักษะฟุตบอลในระดับสากลพัฒนาแทคติกเทคนิคการเล่นและเรียนรู้วินัยการเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพจากสโมสรที่มีประวัติศาสตร์กว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปีซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการสร้างนักเตะเยาวชนระดับโลกชื่อว่าบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ อะคาเดมี บี วี บี ฟุตบอล อะคาเดมี ห้า เยาวชนไทยที่ผ่านการคัดเลือกจากโครงการนี้เป็น ชัยนันดาวงศ์ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ศิรบุญเอี่ยม โรงเรียนวัดนาวงศ์ ณัฐนนท์อาจปรุโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร วิภูสิทธิ์ศรีจันทร์ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา พิชยวุฒิชัย โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ในที่นี้ศิรบุญเอี่ยมผู้มีความฝันอยากก้าวสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพในตำแหน่งกองกลางให้สโมสรในยุโรปเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้รับในครั้งนี้ว่าการเดินทางไปฝึกซ้อมกับ บี วี บี Football Academy ช่วยเปิดประสบการณ์ใหม่เป็นอย่างมากด้วยการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในภาษาที่ไม่เคยเจอมาก่อนในประเทศไทยทั้งเรื่องของการเคลื่อนที่แนวทางการฝึกซ้อมที่มีระเบียบและเข้มข้นพร้อมได้รับคำแนะนำจากโค้ชในการพัฒนาเกมการเล่นของตนเองในอนาคต นอกจากทักษะฟุตบอลศิระยังได้เรียนรู้แนวคิดและทัศนคติการใช้ชีวิตของนักฟุตบอลอาชีพในเยอรมนีทั้งในและนอกสนามรวมถึงการใช้ชีวิตร่วมกันแบบครอบครัวในอะคาเดมีทำให้เขาได้เพื่อนใหม่และแรงบันดาลใจที่จะกลับมาพัฒนาตัวเองต่อในเส้นทางลูกหนัง มากกว่าการฝึกอันเข้มข้นเหล่าเยาวชนไทยยังได้รับโอกาสพิเศษในการเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลระดับยุโรปทั้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เสือเหลืองบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์พบกับเอเลติกบินเบา แอตเลติกบิลบาโอ และศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีที่พบกับแอร์เบไลซิก อาร์บีไลป์ซิก ณ สนามเหย้าอันโด่งดัง ซิกนันอิดูนาภาค ซิกนาไลดูเนภาค เพื่อเติมเต็มแรงบันดาลใจและจุดไฟฝันให้กับเหล่านักเตะเยาวชนไทย ซึ่งโครงการนี้สะท้อนเจตนารมณ์ของ AssetWise ที่มุ่งสนับสนุนการพัฒนาเยาวชนไทยผ่านกีฬาโดยสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่กล้าที่จะก้าวออกไปตามฝันและพัฒนาศักยภาพของตนเองสู่เวทีระดับโลก